คิว ซี คิว ซี
ไปหามีดใหญ่ไหมเรา มีดใหญ่รวมกับก้อยไหมเรา
ผมสวัสดีพี่น้องครับอนุโมทนา
อ๋อสิคือสิเป็น
อนุโมทนาในครั้งนี้น้องคุณร่วมบุญร่วมกุศลต่อเนื่องนะครับมาปีรองนี้ครับนะครับ ขอฝากลูกฝากหลานเนาะแต่มาเป็นลูกหลานพี่น้องชาวอุดรธานีครับพระเอกไทยจากเมืองขอนแก่นนะฮะแดนปีของว่าใจเกินร้อยศิลปินเก่าเขาไปอยู่คงที่นะครับศิลปินใหม่ปีนี้เขาก็มีกันหลายน้องเป็นศิลปินที่หลายพวกเรากับการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงอยู่เป็นประจำมือนี้วันไหนบอดีบ่มากพี่น้องก็แนะนำมากมองไหนดีแล้วมากแล้วพี่น้องก็ไป
ก็สู่อบ หมออบพนัน
แมนหมออบอันลุมควันน่ะ
น้องตื่นครับโอกาสหน้าฟ้าไม่พี่น้องสถานมหาพี่น้องข้า
ให้ได้ฮั่นเนี่ย
ให้มากเป็นประจำขอเป็นเป็นหลักของพี่กับน้องวันนี้พี่น้องเรียนซอยกันสามร้อยชีวิตวันนี้ก็ฝากชีวิตในกับพี่กับน้องแล้วก็การแสดงในรูป
หมออบจังเลย จังไฟจังไฟเสีย
เขาอบปีกไก่น่ะเนาะ
แบบใหม่วันนี้หวังว่าพี่น้องที่ได้รับความสุขกลับคืนไปครับช่วงนี้เพียงพอเสียเวลาครับพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งการแสดงในช่วงต่อไปครับ
นี่หยุดงานมาเป็นแม่บ้าน ลงมาแล้ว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 
จุดเทียนเรียนถวายพระพุทธ บุตรสบาอภิสอนพระ
เดี๋ยวลงมาบ่เรียนมันจะเกี่ยวกัน
ช่วยกันเกียรติหลานต้อนที่สุด ขอส่วนมนต์ต่อองค์พระปฏิบัติ ในสมบัติศาสนาของพระเอก ขอนิมิตเดือนเจ็ดเป็นศักดิ์ศรีขอเสียงเรียนเรียนลงลนเรื่อย ให้กับพี่เราก็ต้องสุข มอบความสุขให้พี่น้องแฟน ศิลปินนางเอกหมอลำเกินตามฝัน พี่น้องต่างสุข โดยพระบุตรสมรเสียง
มันหลายช่องเด็ก
ดีดี
ผงชูรส นี่อาเผ็ด
น้ำลายไหลบอก เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวมาหยิบมาหยิบชิมเลยนะคะอันนี้